เหมือนโรยด้วยขี้วัวเลยอะ แต่ไม่ใช่ ไม่ได้โรยด้วยขี้วัวนะ ขนาดนี้ก็ยาวนะคะ สีดำเนาะ เหมือนอะไรก็ไปคิดกันเอาเองแล้วกันนะคะทุกคน ดูใกล้ๆนะทุกคน อย่างฟิน สวัสดีค่ะทุกคน บอมมี่นะคะ วันนี้นะคะ เราค่ะทุกคนจะมารีวิวไส้กรอกของประเทศ netherlands นี่นะคะที่วางอยู่ข้างหน้านี้ ทั้งหมดที่เราจะมารีวิววันนี้นะคะ ตั้งแต่อยู่มาค่ะทุกคน อาหารที่ชอบที่สุด ก็คือไส้กรอกค่ะ แต่ว่าที่ holland เขาไม่ได้กินไส้กรอกที่เขาเรียกว่า worst นะคะ เขาไม่ได้กินเป็นอาหารเนาะเขากินเป็นของกินเล่นเป็น snack นะคะ แต่เรานั้นชอบมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะอร่อยสู้ไส้กรอกอีสานของเราได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากนี้เป็นไส้กรอกที่โรยไปด้วย pepper นะคะทุกคน อันนี้คือ <laughs> ขนาดนี้ก็ยาวนะคะ สีดำเนาะ เหมือนอะไรก็ไปคิดกันเอาเองแล้วกันนะคะทุกคน ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นของโปรดของเราเลย คือตั้งแต่อยู่มาแล้วก็ชอบกินไส้กรอกที่สุด แต่ว่าจะกินเป็นของยี่ห้อนี้ แต่ยี่ห้ออื่นยังไม่เคยกินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทียบกันว่าแต่ละยี่ห้อนั้นอร่อยไหม อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเพียวๆ ไม่ได้ใส่ pepper หรืออะไรเลยนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนฮะอันนี้นี่เหมือนโรยด้วยขี้วัวเลยอะ แต่ไม่ใช่ ไม่ได้โรยด้วยขี้วัวนะ
Spice from Spain เหรอ
อ๋อ อันนี้เขาโรยด้วยสไปซ์ของประเทศสเปน ก็เป็นอย่างนี้ นึกว่าขี้วัว ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นคนอฟลุก อันนี้ขาวๆค่ะทุกคน อันนี้โรยด้วยกระเทียมนะคะ
With the
ไม่เคยลองเหมือนกันอยากลองอ่ะ น่าจะอร่อยว่ะ อันนี้โรยด้วยกระเทียมนะคะ ใหญ่และยาว ขาวและดี เหมือนอะไรไม่รู้
แข็งไหมล่ะ มันแข็งไหม
มันแข็ง ทุกอันนี้แข็งหมดเลยทุกคน อันนี้ก็ 3.19 นะคะ ไปต่อมานี่ คาบานอส natural อ๋อ อันนี้ natural นะคะ ดูก็ natural แล้วเนาะ ไม่รู้ว่าจะรสชาติเป็นยังไง ตัวนี้ราคา 2.79 ค่ะ เอ้ย เหมือนอันนี้จะคล้ายๆกันกับไอตัววอตัวนี้เลย คล้ายๆกันเลยนะ คือทั้งหมดที่ซื้อมานี่เราจะมาทดลองนะคะ อันนี้เราก็เคยกินมาแล้ว แต่4ตัวอันนี้นะคะ เรายังไม่เคยกินค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้เทียบขนาดนี้ก็คือ ถ้าเทียบขนาดนี้ก็ <laughs> ของแต่ละประเทศได้เลยนะ เอ ไม่ใช่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกินกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ไปหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินกับผักและก็พริกทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจาก ธรรมดาก่อนนะคะ มันอร่อยอยู่แล้ว อร่อยมาก ชอบมากแล้วกินกับพริก อันนี้พริกทอดนะคะทุกคน แล้วก็ ตัวนี้ อันนี้กินง่าย อร่อย กินเล่นเป็น snack ได้แบบ ชิลๆเลยค่ะ สบาย อร่อยมาก อันนี้รสชาติจะแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ส่วนตัวนี้จะออกความรสแบบรสออกแบบเค็มๆ แล้วก็เข้าเนื้อมากกว่า ตัวเนื้อ แตกต่างกัน ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่เป็นของ มีเครื่องเทศของสเปนนิดนึงนะคะ ตัวนี้แข็งมากทุกคน ตัวนี้กินยากมากเอาจริงโห ก็แบบ ถ้าใครแบบ ฟันไม่ดีนี่ก็คือ กินยากมาก คือแข็งมาก แล้วตอนที่หั่นเนี่ยนะคะ คือหั่นยากมาก หั่นยากสุดๆตัวนี้คือ อย่างแข็งค่ะ แล้วก็รสชาติก็จะมีความ เผ็ดนิดนึง มีกลิ่นเครื่องเทศ อันนี้ก็จะเหมือนแบบมีกลิ่นเครื่องเทศ กลิ่นเครื่องเทศแบบเป็นของแบบอิตาลี อิตาลีเลี่ยนๆหน่อยนะคะ อะไรนะเรียกกาโนกาโนอะไรสักอย่างที่เขาเป็นสมุนไพรตัวนั้น มันก็จะมี เดี๋ยว มันก็จะมีความเผ็ดแบบ เผ็ดแบบ อิตาเลียน อิตาเลียน อันนี้ไม่ค่อยชอบไม่อร่อย พริกนิดนึง อันนี้นะคะ ตัวนี้ pepper ลอง มันก็แข็งแข็งนิดนึง แต่ว่าความแข็งอันนี้แข็งสุด ก็จะเป็นรสชาติแบบ pepper แต่ pepper ที่ไม่เผ็ดมากค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น เคลือบด้วยกระเทียม อันนี้คือกระเทียมทั้งหมดเลยนะคะล้วนๆ อร่อย อันนี้รสชาติแปลกๆแล้วก็แบบ มีความ เค็มๆมันๆความเป็นไส้กรอกผสมกับกระเทียม หอมๆ อร่อยอีกสักชิ้นหนึ่ง จากที่ลองมาทั้งหมดนะคะเดี๋ยวเรามาลองจัดอันดับดูว่าอันไหนอร่อยสุด จากความคิดเห็นส่วนตัวเราเนาะจาก รสชาติที่เราลองชิมแล้วก็เป็นคนที่ชอบ ไส้กรอกอย่างนี้อยู่แล้ว ไส้กรอกแต่ถ้าเป็นแบบความบ้านเราเนาะก็จะไส้กรอกอีสานที่แบบมีความเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆกินกับพวกขิง กินกับแตงอะไรอย่างนี้กินพริกดิบใช่ไหมคะอันนั้นก็จะเป็นแบบอีกรสชาติหนึ่งเพราะมันจะมีความเปรี้ยวแล้วก็หมักออกมาแต่อันนี้จะแตกต่างกันไปอันนี้จะไม่มีรสเปรี้ยวจะไม่มีรสชาติเปรี้ยวแต่จะมีรสชาติเค็มมัน เค็มๆมันๆออกหวานนิดๆแล้วแบบก็แบบลงตัวดีแต่ว่าก็จะมีความแบบสไตล์เป็นแบบอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนไส้กรอกอีสานเลยทีเดียวซึ่งถ้าเราจัดอันดับเนาะ เราจะให้อันนี้เป็นอันดับหนึ่ง อันนี้อันดับหนึ่งเพราะว่าตัวนี้ กินง่าย กินแบบเป็น snack สมมติเราซื้อมาไม่ต้องหั่นไม่ต้องอะไรเลย ก็แกะแล้วก็กินได้เลย แล้วก็กินกับพริกทอดแบบนี้ ก็อร่อยกินง่ายเอาให้อันดับหนึ่ง ให้อันดับหนึ่ง อันดับสอง เราให้ อันดับสองเป็น ไส้กรอกธรรมดาเป็นวอสธรรมดา ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้รสชาติแบบ ธรรมดาธรรมดาแข็งแต่อร่อย และแข็งอร่อย แต่มันมีความแบบ พอเรากินเข้าไปใช่ไหมมันก็จะมีความแบบ รสชาติเนื้อ รสชาติไส้กรอก รสชาติแบบ เค็มๆไส้กรอกอะไรแบบนี้ แล้วตัวนี้กินกับพริกทอดอร่อยสุด ออกนิดนึง อันดับสามเราให้กระเทียม อันดับสามเราให้กระเทียมตัวนี้ เพราะว่า มันมีความรสแบบกลิ่นกระเทียม เนื้อกระเทียมแล้วมันแบบเค็มๆข้างในแล้วมัน อร่อยลงตัวมันไม่แข็งมากด้วย ไม่แข็งเกินไปแล้วก็กินกับพริกทอดก็อร่อย อันดับสี่ เราให้ คุณน้อง pepper ดำยาว ใหญ่ ซึ่งแต่ว่าคุณน้อง pepper ดำนี้แบบ แข็ง แข็งออกเผ็ดๆนิดนึงเผ็ดของความ pepper ตัวนี้นะคะ แต่แข็งแล้วก็ออกแบบมันมีแบบความแบบกลิ่นสมุนไพร พริกไปนิดนึง มันมีแบบเหมือนความแบบกลิ่นสมุนไพรทุกคน และอันดับสุดท้ายค่ะ คือนี่ คุณน้องตัวนี้ ที่โรยด้วยแบบ pepper ที่มีความแบบเหมือนจะเป็นแบบอิตาเลียนอิตาเลียนหน่อยนะ pepper สเปนอะไรอย่างเงี้ยเป็นสมุนไพร โรยด้วยสมุนไพรแบบนี้นิดนึง แต่ว่าคือตอนหั่นนะคะทุกคน หั่นยากมากไอ้ตัวนี้แข็งสุดๆแล้วรสชาตินั้นก็คือ ดูกัดนะคะถ้าใครฟันไม่ดีก็คือกัดยากมากกัด คือเหนียวสุดๆหั่นยากมาก แล้วก็มีความแบบสมุนไพร เอามาโรยเป็นอย่างซึ่งมัน ไม่โอเคไม่ลงตัว กินกับพริกก็ ไม่ค่อยเข้า กินกับพริกไม่ค่อยเข้าเพราะว่ามันแบบ มันมีความเป็นสมุนไพรอยู่แล้วอ่ะ เหมือนเรากินสมุนไพรกับ อะไรเค็มๆอ่ะ ไม่ชอบไม่ได้ ไม่ผ่านแต่ห้าให้ตกอันดับเลย นะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือทั้งหมดไส้กรอกของที่ holland นะคะที่เรานำมารีวิวกัน วันนี้ คืออันไหนที่อร่อยเราก็บอกว่าอร่อยเนาะอันนี้อร่อยอร่อยจริง แล้วก็อันไหนที่ไม่อร่อยก็คือ ไม่อร่อยจริงไม่ถูกปากกินไม่ได้เลย <laughs> แข็งอีกนะคะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมช่องของเรานะคะยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ สถานที่แปลกๆสวยๆที่ netherlands นะคะเราก็จะพาไปลองไปกินอาหาร dutch อร่อยๆนะคะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปก่อนแล้วบ๊ายบาย